ดราม่าแฟนวอลเลย์บอลหญิง หลังไร้ชื่อ ใบเตย ณัฐิมากุบแก้วหัวเสาดาวรุ่งอนาคตไกลลุยศึก ซีวีลีก 2023 สนามแรกที่ประเทศเวียดนาม วันที่ 1 สิงหาคม 2023 ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ออกมาประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงลุยศึกซีวีลีก 2023 สนามแรกที่ประเทศเวียดนาม ส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาจะใกล้เคียงกับในศึกเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 ที่ผ่านมาซึ่งนำทัพโดย ชัชชุอรโมกศรี พรพันธ์เกิดปราดและปิยนุชแป้นน้อย อย่างไรก็ตามใบเตยณัฐิมากุบแก้วหัวเสาดาวรุ่งอนาคตไกลสาวผู้มีส่วนสูงกว่า 181 เซนติเมตรรายนี้กลับไม่มีชื่อติดในทีมชุดนี้ ส่งผลให้แฟนๆลูกยางชาวไทยบางส่วนได้ตั้งข้อสงสัยและไม่พอใจการตัดสินใจของสมาคมในครั้งนี้ ซึ่งทางแฟนลูกยางไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้เป็นจำนวนมาก โดยระบุไปในทิศทางเดียวกันว่าเสียดายที่ไม่เคยได้รับโอกาสเลยแต่ก็มีแฟนบางส่วนได้ระบุว่าเขาวัดกันที่ฝีมือไม่ใช่แฟนคลับโคโวก็ไม่ได้ไปวีคแรกก็ยังไม่มีชื่อ ถ้าตอนซ้อมตอนเก็บตัวเต็มที่จริงมีเหรอจะหลุดดูอย่างน้องU19 ที่ติดไปตอนซีเกมซีทำใจหน่อยนะมีแผนเดียวใครไม่เข้าแผนก็บายที่ที่เป็นของเราที่นั่นจะมีตัวตนสงสารเกินไปให้ติดสักชุดเลย อีกสนามคือที่เชียงใหม่มีรอสมาคมจะไม่เอาชุดใหญ่ลงชีใบเตยฉันจะไม่ติดซักรายการเลยเหรอทั้งซีเกม VNL 3 สนามซีวีลีก 2 สนามเอเชียนเกมชิงแชมป์เอเชียคัตโออีกคือไม่ต้องหวังแล้วโคโวของสุพรีมอีกก็ไม่ได้ไปไม่ต้องมาบอกว่าคนอื่นก็พยายามแต่คนอื่นเขาได้ไปหมดละเหลือแต่ชีเนียคนเดียวโควต้าบอลรับบอลแรกไม่เห็นจะช่วยอะไรสักอย่างเบื่อมากเซ็งมากน่าออกจากแคมป์เหมือนดารินจะได้ไปแข่งโคโวครับ ถ้าโค้ชคนเดิมการทำทีมก็แบบเดิมๆยากที่จะติดนิยมแต่คนตัวเล็กพร้อมใช้ ใบเตยเข้าแคมป์นานขนาดนี้ยังไม่ติดชุดอบต.อาเซียนวีลีกใครหวังใยน้องแคบหมูคงต้องรออีก 2-4 ปี ได้เลยค่ะ สูงสูงไม่รีบปั้นรอปั้นพร้อมใช้งานใกล้อายุ 30 สมาคมเขาดูที่ผลงานไม่ได้ดูที่คนไหนแฟนคลับเยอะครับไม่ได้ติ่งใครนะแต่คนอื่นเขาไม่พยายามเหรอสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมการแข่งขันพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ 4 สิงหาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย สามารถติดตามชดถ่ายทอดสดทางช่องวันหมายเลข 31 ครับผม อ้างอิงข้อมูลจาก 1. วอลเลย์บอลหญิงไทย ออกเดินทางลุยศึก ซีวีลีก 2023 สนามแรก เปิดตัวสวย วอลเลย์บอลหญิงไทย U19 ไล่ทุบเปรูศึกชิงแชมป์โลก 2023 ฮือฮา นุสราต้อมคำ มีชื่อติดชาติรอบหลายปีช่วยติวเข้มวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023